สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ เข้าเมืองสถานที่ หน้าเวทีนะครับ สถานที่ที่ถ่ายทำ MV เพลงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ บรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับผม เรามาดูจอ LED นะครับ
เป็นอย่างครับพี่น้อง
แล้วก็ระบบไฟนะครับ
เดี๋ยวพี่น้องกับพานไป
สุดยอดมากเลยนะครับผม
มาเทมดารอดาพอรอเมียกันพี่น้องก็ต้องไปขี้เกียจครับ
สุดยอดเลยครับ เอาพี่น้องครับผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปพอดีนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ตอนนี้ระบบไฟติดเพราะว่า ไปถ่าย MV นะครับผม นะครับผม <coughs> สุดยอดเลยนะครับ เอาว่าพี่น้องไปซ่องนะครับ ระบบต่างๆนะครับ ระบบไฟนะครับ ซึ่งมันเป็นระบบ ยังบ่สมบูรณ์เด้อพี่น้องครับ ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ระบบไฟนะครับดูนะครับพี่น้องครับ ทั้ง ทีมถ่ายทำนะครับผม ทั้งทีมถ่ายทำทีมแอดมินเด้อครับ ทั้งบอสนะครับ ทีมผู้บริหารตอนนี้กำลัง เร่งนะครับเพราะว่าดีครับอาจารย์ครับ <laughs> ตอนนี้ก็ กำลังเตรียมตัวนะครับผม เตรียมความพร้อมที่จะถ่าย MV นะครับติดตั้งระบบ ต่างๆนะครับ มีบอสเรามาแล้วนะครับ บอสก็มาเบื้องหน้างานนะครับเพราะว่า เดี๋ยวสักหน่อยก็สิได้เข้า สู่การถ่าย MV เพลงแล้วนะครับ ลำเพลินไอดอลโชว์นะครับ เราเรียนหน้าเรียนหลังอยู่พี่น้อง นึงก็ออกจากนี้ก็ขึ้นไปข้างบนเนี่ยบัดนี้ไปบ้านใหญ่ อันผู้ที่เขาจะแต่งหน้าแต่งตาข้างบนนะครับ ทั้งเรียนมาเบิ่งระบบไฟหน้าเวทีมองเตรียมพร้อมๆเรียนมาเบิ่งอยู่นี่แล้วก็แล่นกลับขึ้นไปเบิ่งอันลูกน้องอยู่เทิงๆมองบ้านใหญ่มองเขาจะแต่งตัวเตรียมความพร้อมอีก <laughs> ลบปีนลบไปพี่น้องครับ อยู่จังสิแล้วเรา <laughs> สู้คักนะครับ พี่น้องครับเบิ่งเทิงเวทีพี่น้อง ติดตั้งระบบไฟแล้วแน่นติ๊กเลยบัดนี้ <laughs> แน่นติ๊กเลยไฟบัดนี้พี่น้องครับ โอ้ย ถ้ามันยกโค้งไฟขึ้นอีกเนาะยกขึ้นอีกไปที่นี่เลนไฟไปพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องพูดถึง เนี่ย เดี๋ยววันนี้เขาสิดูไฟแบบ คร่าวๆนะครับคร่าวๆยังไม่ใช่จริงๆนะครับผมเพราะว่า ยังโมเมนนะครับผม ทางทีมงานนะครับผม ทางทีมแอด มินนะครับแล้วก็ทางเสี่ยนนท์นะครับผม เนี่ย คุณครับเช็คระบบนะครับ ยังบ่ลงตัวครับพี่น้องครับ ยังไม่ลงตัวนะครับ สวยครับพี่น้องสวยโอ้สวย เวทีมันเบิ่งใหญ่แรงเวทีอันด้วยฉากเพิ่นนั่นล่ะครับเพิ่นด้วยการออกแบบฉากนะครับ มันเฮ็ดให้มันใหญ่แรงพี่น้องครับ เบิ่งติล่ะ ไฟบ่มีหยังเด้ครับบ่มีไฟหยังมีแค่บ่ทันได้เปิดไฟอิหยังอยู่ เปิดแค่จอ LED นะครับผม LED ก็ติดบ่เบิดซ้ำ <laughs> ยังแก้ไขอยู่นะครับผม ตื่นเต้นหลายพี่น้องครับตื่นเต้นอยากให้ฮอด วันเปิดฤดูกาลอยากให้ถึงวันที่23เร็วๆนะครับ ขอบคุณนะครับ โบบบี <laughs> สวัสดีครับ
ว่าแม่นพี่ฮอดดี้ไปฮอดไสแล้ว
ก็มาถ่ายนี่แหล้วมาถ่ายนำเพิ่น
เออ
มาถ่ายให้พี่น้องเราเบิ่ง <coughs> ว่าจั่งใดล่ะ
เลาบ่ไปไสจักเที่ยเดะมื้อนี้เลาอัปคลิปนี่30คลิปแล้วพี่น้อง
บ่ฮอดดอก
เลามีเวลากินข้าวบ่ฮึ
กินกินกิน
ห่วงอ้ายอยู่เดะย้านอ้ายเป็นโรคกระเพาะ
กิน แม่นบ่
ย้านอ้ายบ่มีเวลากินข้าว
บ่ กินกินกินครับกินพร้อมกัน
เพิ่นหายไปช่วงหนึ่งเด้เพิ่นลักไปเรียนอัพคลิปเด้อน่ะ
นั่น ลักไปไสมา
คือรู้ครับคือรู้
ลักไปอัพคลิปเด้อ
อุตส่าห์บ่บอกเดะนี่
เลาอาจจะบ่ได้ไปอัปคลิปก็ได้ค่ะเลาอาจจะไปไสจากหม้องหนึ่งค่ะนี่เลาเป็นจั่งซี้แหล้วเลามักจอบหลอยนี่พี่ฮอด
นั่น
เนี่ย
ดี้อีหลีค่ะ
ลอยไปกินข้าวเลยนี่บ่เห็นเฮา
บ่ค่ะกินข้าวก็บ่แม่นหนูว่าหนูรู้จักพี่ฮอดดี้ดี
แบบใดล่ะ เอ้ยเนาะ แม่นเว้าเป็นเนาะ
อีหลีอะ
น้องออนครับ
รอ
เลาลัก
กินข้าวรอเลย
คันพี่ฮอดดี้หายนี่บ่ต้องสืบเลยค่ะว่าไปไส
เป็นหยังคือบ่ซื้อ
ไปอัปคลิปนั่นล่ะ
ถ่ายคลิป หม้องใดมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต
<laughs>
ตรงไหนที่มี Wi-Fi ตรงนั้นแหละที่จะมีฮอดดี้ทวีศักดิ์
ไปอยู่นั่นเลยติ
แม่นครับมันค่อยเร็วครับเน็ตเจ้าของช้า ต้องไปอาศัยเน็ตเพิ่น
ไปหาแนวบ่กิน
โอ๊ยกินบ่ดี
พู้นน่ะครับ
มันก็จะได้ไลฟ์สดคือกันนั่นล่ะหามุมนั่งไลฟ์สดก่อนบัดนี้
อืม แอดมินก็พอแอดมินเนาะ นะครับ
นี่ก็บ่แอดมิน
ตอนนี้ช่องหลักขึ้นสดขึ้นไลฟ์สดแล้วนะครับ
คือเป็นบ่ชัด
การทำงานของแอดนะครับ
200 306 สวัสดีครับ
อืม
มันคือเป็นบ่ชัดหือ
อยู่สองเสียนนหมื่นกว่าคน
แม่ค่ะ ตอนนี้เซียนนท์กำลังไลฟ์สด
เสียนนท์ไลฟ์สดอยู่
สะพอคนมาเบิ่งคลิปอ้ายนั่นแหมเนาะ
ทาง YouTube
คนเบิ่งเสียนนท์อยู่หมื่นกว่า
เพิ่งขึ้นเนี่ยอ้ายหนูเพิ่งขึ้นเนี่ย
อืม
เพิ่งขึ้นเนี่ยจ้ะ
ต้องโมมีกับไลฟ์สดคือกันพี่น้อง
ไลฟ์สด
เพิ่งขึ้นนาทีเดียว
สวัสดีไลฟ์สดแข่ง
เซียนนท์เราไลฟ์มาโดนแล้วคนเบิ่งเป็นหมื่นผุนอยู่ช่องเซียนนท์
อ๋อ
เป็นไลฟ์จะโดนแล้วเด้
เอาพี่น้องครับเข้าถ่ายคลิปเราก็ถ่ายคลิปไปนะครับ
ฟังนะคะพี่น้อง
ปรับแสงให้พี่น้องได้เบิ่งชัดๆก่อน สุดยอดเลยนะครับ คร่าวๆเด้อนี่พี่น้องคร่าวๆยังบ่ทันได้แม่นนะครับผมยังบ่ทันได้แม่นเด้อพี่น้อง เครื่องเสียงเพิ่นนะครับเครื่องเสียงเพิ่น โอ้ยอยากฟังแล้วล่ะพี่น้องครับอยากฟังเสียงกลางแบบ แขวนคู่แบบนี้แล้วล่ะ เพิ่มขึ้นข้างละบ่หลายนะครับแต่ว่าหั้นแยกออกเป็นสองฝั่งแบบนี้ มีผลนะครับมีผลต่อเสียงเด้อพี่น้องครับมีผลต่อเสียงในการวางแบบนี้นะครับ ถามมาพิสูจน์นะครับพี่น้องถามมาพิสูจน์วันที่23นะครับเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สนามกีฬาบ้านแพงเด้อครับพี่น้องครับเนี่ย คานไฟยังบ่ดึงขึ้นเลยครับคานไฟยังบ่ขึ้น ก็พาพี่น้องมาเบิ่งชมบรรยากาศไปนำนะครับเนาะก่อนสิถ่ายทำ MV นะครับ รอรอรอ ก็ได้แต่รอ รอรอ สิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยผมก็ท่าเบิ่งคือกันนะครับ ผมก็อยากรู้ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับท้ายที่สุดแล้วสิออกมาเป็นจั่งใด อันนี้คือสีคล้ายๆสีจริงเนาะ สีจริงนะครับผม นี่ วิบวับวิบวับ นะครับ อันนี้ปรับสี เอาให้ช่างเพิ่นแก้ไขปรับปรุงระบบจักหน่อยอีกจักหน่อยนะครับผมเดี๋ยวคันมัน เป็นจั่งใดเดี๋ยวเราสิมา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคลิปต่อไปนะครับผมคลิปเดี๋ยวมันคลิปมันสิยาวนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้อง ไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เบิ่งขึ้นไปเบิ่งบอสจักคราวก่อนนะครับพี่น้องครับตอนนี้บอสเลาแล่นหน้าแล่นหลัง <laughs> เอาพ้อกันคลิปหน้าครับอยู่ดีมีแรงร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนครับสวัสดีครับ